คุยก่อน บอกพี่ก่อน
เอ๊ะ เราทำจะเสร็จแล้วนี่
พี่จะเป็นคนสอนให้ พี่สอนให้น้องหน่อยนะ
พี่ชื่ออะไรคะ
เอ้ย ชื่ออะไร
มาเล่นหน่อยด้วย มาเล่นหน่อย
ย่าแตนโทรมาก็จักโทรกลับไปสายบ่ว่าง ตอนที่โทรมาก็มันติดสายอยู่ ขอนแก่นบ่หนาวเลยค่ะพี่น้อง ขอนแก่นธรรมดา อากาศธรรมดาเลยนี่ ไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวก็ได้ ไม่หนาวเลย
ใครมา อุ้ย ใครมา
ไหน ไม่มีใครมา
พ่อมา
พ่อมา พ่อบอยมาเหรอ
นี่แน่ นี่แน่
นี่แน่ โอ้โห ไปบ้านห้วยเตยก็พี่สุก็เป็นหนุ่มแล้ว เล่น แกนอยู่แถวไหนคะยาย อยู่แถวโนนตุ่นเหมือนเดิมค่ะ ไม่ไกลจากชลพฤกษ์ ห่างกันประมาณ
ไปลูก
ไปลูก ตันนา ตันนา ตันนา
โอเค
โอเค
เอ้า
ล้ออีกล้อหนึ่ง
ล้อหนึ่งอยู่ในนี่
อาจารย์
จ๊ะ
หลับตา
หลับตา
ยางอ่อนครับ
บอกอ่อนอยู่ บอกขอยามันแตก เออ
มาแปะที แปะที
แหวน ทำแหวนให้ยาย ทำแหวนให้ยาย
มาแปะพี่ซี มาแปะพี่ มาแปะพี่ซี
คุณนง
เอาที่ไหนตรงนี้เราไม่
นงรักใช่ไหมนี่
ทำอะไรกัน
ทำอะไรกัน
ทำอะไรกันนะ มาแปะพี่ซี แปะพี่ซี
อ้าว ว่าแล้ว ไรค่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ชิวๆ ปั๊บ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  น้อง น้อง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณดาว 246 ดวง มีเพื่อนเล่นแล้วตอนนี้ แต่ว่ารองเท้าอยู่ในรถ เดี๋ยวไปรองเท้าให้น้องก่อน ถ้าน้องจะ